คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ F8 Win เกม Ninja ค่าย JDB นะมา 45K เดี๋ยวดูรายจ่ายก่อนแล้วกันมันเป็นยังไงสิ อันนี้ปะ อะไรยังไงวะ Ninja เป็น Y ครับ โบนัสเป็นดาวกระจาย3อันเข้าฟรีเกม มันเหมือนมีสัญลักษณ์พิเศษนะไอ้พวกข้างบนสัญลักษณ์พิเศษป่ะ เป็นธาตุครับ Fire element appear on three position of the one view for the goes the hell the hell and the go to the box pack ไม่รู้ช่างมันลุยเลยดีกว่า เบ็ดได้เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ อยู่นี่ไงโถเอ้ย เบ็ด125เบ็ด125แล้วกัน เทอร์โบเปิดได้วะ เทอร์โบเปิดตรงไหนอะ เทอร์โบอยู่นี่โอเคไป เอากด space bar ไม่ได้เหรอ เฮ้ยมันเป็นแบบนี้ space bar กดไม่ได้นะ มีแค่5ลายนะครับ งบ 45K ตีไปเลย ต้องได้ธาตุ3อันเหรอเฮ้ย เฮ้ยเท่ดีว่ะ โบนัสขาด1ตัว โบนัส มันโคตรเท่ เอฟเฟกต์แม่งเท่มาก แต่ทางที่ดีมึงจ่ายกูด้วย อันนี้เข้าไหม ไม่เข้ามึงต้องเรียงด้วยเหรอตายแล้ว เดี๋ยวนะมันเข้ายากนะถ้างั้นนะ ดูดิเพียบเลยแต่ไม่เข้า เอา ต้องสีเดียวกันแล้วเราต้องเรียงเหรอ ชิบหาย เอาโบนัส เพื่อสุขภาพครับ ชิบหายละยากมาก ไอตัวธาตุเหมือนจะไม่มีอะไรนะก็แค่สัญลักษณ์แพงเฉยๆนะผมว่า ไม่ได้เข้าฟีเจอร์อะไรหรอก โอ้ได้ที่125เอ้าโบนัส2อีก เนี่ย เอ้ยอันนี้คือ เฮ้ยเป็นฟีเจอร์ว่ะ ปุ๊บปั๊บบึ้ม เฮ้ยได้ free spin อยู่ คูณ3ไป เอาเป็น Y ครับตรงกลางเป็น Y ให้เลย โอ้กากจัง 1,500 รอบสุดท้าย ใช่เหรอวะ <laughs> เฮ้ยแต่ผมข้องใจว่ะมีสีเขียวมาตรงนี้ก็มีสีเขียวตรงนี้อันนึงมันก็เข้ารายจ่ายแล้วมันจะ เป็น Y เพิ่มให้ไหมวะ ทำไมลายนี้ไม่ได้ลุ้นนะ ปกติมันต้องลุ้นดิ ต้องแถวตรงอย่างเดียวเหรอ เดี๋ยวรอดูครับ โบนัส จึ๊ก เห็นแวบๆแม่งไม่ได้อีก วายโอ้โห ไม่ได้เลย ปวดนิ้วอ่ะ มันกด space bar ไม่ได้ครับ ต้องจิ้มเอา ดูไอ้เขียวดิ 2,500 แล้วเข้าไหม ไม่เข้า ต้องลายตรงครับ ลายตรงแบบเนี้ยแถวตั้งอะแนวตั้งอะ โหยากชิบหาย250คือ A J Q K อะไรพวกเนี้ยจ่าย125เท่ากันหมดเลย เนี่ย นั่นแหละ เป็นอะไรอะ feature อะไรอะ บึ้ม5 free spin เหมือนกัน แต่มันคูณ2เองนะ ก็น่าจะเป็น Y เหมือนกันนะครับ คูณ2เข้าไป เฮ้ย อ๋อ มันต้องเป็นแนวตรง จบ ไอ้บ้า ต้องรอลุ้นโบนัสแล้วล่ะงั้นน่ะ ตอนนี้ ยังต้องหาโบนัสนะครับ ถึงจะรู้ว่ามันเด็ดยังไง ไปงั้นเดี๋ยวเร่งความเร็วไปดีกว่า เจอกันตอนเข้า feature หรือไม่ก็เข้าโบนัสครับ ไป มา เข้าตัวเขียวอีกแล้ว ถ้าว่า ไปอย่างเยอะหมดไป 12,000 แล้วเนี่ย โอ้ กากจังวะ 3,700 ครับ แล้ว 4,500 ผมตั้ง auto ไว้เนี่ยเหลืออีก39 รอบตั้งไว้100 รอบ โบนัสยังไม่เข้าครับ ไปเล่นความเร็วไปต่อ เข้าสีฟ้าว่ะ สีฟ้าคูณเท่าไหร่ คูณ4ไป เฮ้ย 8,500เออ เอแน่นๆไป 10,000แล้วครับ สีฟ้าเกือบ2รอบ เอ สวย 12,000 13,500โอเคนะ10เท่าไอ้100เท่าเดิมประมาณนี้ครับ ขับมาเท่าทุนบวกมาอีกนิดหน่อย เอาไงดีวะ โบนัสไม่ได้เข้าอ่ะ เอาไงดีกับชีวิต เขียว สวยเฮ้ย เอ้ย เชี่ยแล้ว2แถว คูณ3ใช่ป่ะสีเขียวอะ เอาดิ เอาดิครับ จบนี้น่าจะเลิกนะเฮ้ย มันต้องลุ้นขนาดนั้นวะอ๋อมันหาน่าจะหาธาตุอะ ไปก่อน1,800ธาตุมาธาตุมา แรงเอ จึ๊ก ไม่ได้สักทีวะ โอ้ 7,500ครับ เขียวนั่นแหละเขียวอีกดิ 16,000โอเคแยกย้ายพอได้ เฮ้ยถ้าเกิดได้เขียวอีก3แถวเหมือนนี่มันจะเป็นยังไงวะ อยากรู้จริงๆครับเมกาวินไป เอาเงินไม่บวกให้กลัว บวกแล้ว โอเคตามนี้พอใจครับไม่ได้เข้าโบนัสก็ไม่เป็นไรเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ